ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน สวัสดีตอนเช้านะครับ เจอกันกับเติ้ลและก็ช่องอิดปิน Narisapong ครับวันนี้ วันนี้เรายังอยู่กันที่ Düsseldorf นะครับผมก็อย่างตัว อี พี ล่าสุดเนี่ยเติ้ลก็บอกว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ตัว Little Japan หรือว่า Little Tokyo นะครับ ซึ่งเป็นย่านหนึ่งใน เมือง Düsseldorf ประเทศเยอรมนี ซึ่งเดี๋ยววันนี้ ตามที่สัญญา เดี๋ยวเติ้ลจะพาทุกคนไปเดินดูย่านนี้กันนะครับว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าเป็น Little Tokyo หรือว่า Little Japan นะครับ มีอะไรอยู่ตรงนี้บ้าง มีอะไรที่น่าสนใจ น่ากินกันตรงนี้บ้าง เดี๋ยวเราไปเดินดูกันวันนี้ครับผม ฮัลโหล อเล็กซ์
Hallo, grüß Gott.
สวัสดีตอนเช้าครับ
เหมือนกันครับขอบคุณครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
ทำอะไรอยู่
ทำอะไร Was machst du?
ผม schminke mich
แต่งหน้าเหรอครับ
ein bisschen.
โอเค เดี๋ยวเราไป
ไม่แก่
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราไป Little Japan กันครับ สำหรับ Little Japan นะครับ หรือว่าที่รู้จักกันในชื่อ Little Tokyo ในเมือง Düsseldorf ประเทศเยอรมนี เป็นย่านที่มีชาวญี่ปุ่นอาศัยอยู่มากที่สุดในประเทศเลยนะครับ และถือว่าเป็นชุมชนญี่ปุ่นที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปตอนกลางด้วย โดยมีประชากรญี่ปุ่นนะครับมากกว่า แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนอาศัยอยู่ในเมืองและก็บริเวณใกล้เคียงครับ ตัวพิกัดของ Little Japan นะครับ เขาจะตั้งอยู่รอบๆถนนที่ชื่อว่า Immmermannstraße นะครับ ในตัวเมือง Düsseldorf ซึ่งใกล้กับบริเวณสถานีรถไฟหลักของตัวเมืองด้วย ในตัวบริเวณนะครับจะมีเรื่องของตัวร้านอาหาร แล้วก็ร้านเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆในชีวิตประจำวันมากมายหลายแบบเลยครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวร้านอาหารนะครับ ก็จะมีร้านทากุมิ ซึ่งเป็นร้านราเมงชื่อดังจากซัปโปโรด้วย ร้านนานิวะ เป็นร้านราเมงที่ยอดนิยมแล้วก็มีคิวยาวแทบทุกวันเลยนะครับ แต่ถ้าใครชอบร้านแบบมิชลินสตาร์นะครับ แนะนำเลยร้านชื่อว่านากายะ หรือถ้าใครชอบทานอาหารญี่ปุ่นแบบสไตล์อิซากายะนะครับ หรือว่าเป็นยากิโทริเนี่ย ก็ไปที่ร้าน คุชิไทออฟโตเกียวได้เลยครับ สำหรับส่วนร้านค้าและก็ร้านที่เน้นเรื่องของตัววัฒนธรรมนะครับ ก็จะมีอย่างเช่นร้านทาคากิบุ๊กสโตร์นะครับ เป็นร้านหนังสือภาษาญี่ปุ่นเก่าแก่แห่งหนึ่งในย่านเลย ซึ่งนอกเหนือจากร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารร้านราเมงร้านซูชิแล้วนะครับ ในบริเวณของเขาเนี่ยก็มีร้านอาหารแนวฟู้ดคอร์ท ให้บริการอยู่หลายที่เลยครับ ยกตัวอย่างร้านนี้ มีทั้งอาหารแล้วก็มีทั้งขนมที่น่ากินมากๆเลยครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ ในตัวบริเวณเนี่ยเขาก็ยังมีเป็นพวกร้านซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าเป็นร้านซูเปอร์เอเชียมากมายหลายแบบให้บริการเลยครับ ทั้งเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแบบจีน ซูเปอร์มาร์เก็ตแบบญี่ปุ่น หรือแม้แต่ว่าซูเปอร์มาร์เก็ตแบบเกาหลีก็มีให้บริการครับผม อย่างร้านนี้นะครับเติ้ลมาเจอบะจ่างด้วยทุกคน คือไม่ได้กินบะจ่างนานมาก ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวซื้อกลับบ้านสัก สองสาม ลูกนะครับ หลังจากไปลองชิมก็คืออร่อยมากๆเลยทุกคนติดใจเลยแหละ
นั่นก็เป็นในส่วนของตัว Little Japan นะครับคร่าวๆนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัว บริเวณตรงพื้นที่ตรงนี้นะครับก็ จริงๆเรียกว่าขนาดเขาใหญ่ประมาณ สองสาม ช่วงตึกเลยนะแล้วก็มีร้านอาหารมีร้าน ซุปเปอร์ต่างๆนะครับทั้งของญี่ปุ่นเกาหลีจีนมีมากมายหลายแบบเลยนะครับรวมไปถึงตัว ความหลากหลายของตัวร้านอาหารเนี่ยก็มีทั้งเป็นญี่ปุ่นซูชิเป็นแบบปิ้งย่างหรือว่าจะเป็นตัวฮอตพอตหม้อร้อนนะครับแบบจีนก็มีแล้วก็รวมไปถึงตัวปิ้งย่างแบบเกาหลีก็มีเดี๋ยวเย็นนี้อาจจะได้ไปทดลองกินตัว เอ่อเป็นไม่เป็นเนื้อย่างเกาหลีก็จะเป็นเอ่อตัวฮอตพอตแบบจีนนะครับ โอเคฮะทุกคนเดี๋ยวต้นจะพาทุกคนไปที่ ในส่วนของเขตเมืองเก่านะครับที่อยู่ในตัวเมือง Düsseldorf แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตรงจุดๆนั้นมีอะไรให้ดูกันบ้างนะครับแล้วก็ที่สำคัญมีอะไรให้เราช้อปปิ้งบ้างนะ
สำหรับย่านการค้านะครับของเมือง Düsseldorf จริงๆก็อยู่ห่างจากตัว Little Japan เนี่ยออกไปประมาณ สองถึงสาม ช่วงตึกเท่านั้นเองนะครับ โดยเติ้ลเนี่ยสามารถที่จะเดินจากบริเวณ Little Japan เนี่ยไปที่บริเวณ ศูนย์การค้าได้สะดวกมากๆเลย โดยระหว่างที่เติ้ลกับอเล็กพากันเดินไปนะครับ เราก็เดินผ่านตัวถนนหลักอีกเส้นหนึ่งของเมือง Düsseldorf ซึ่งเป็นถนนที่มีชื่อเสียงมากๆเลยนะครับ ถนนเส้นนี้ชื่อว่า Königsallee ครับ ซึ่งเป็นถนนที่มีร้านค้า ร้านอาหารมากมายเลยครับ แต่หลักๆของเขานะครับจะเน้นไปที่ร้านแนว Luxury Brand ครับ ซึ่งก็มีร้านโด่งดังมากมายเลยครับ อย่างเช่น Dior Louis Vuitton หรือจะเป็นอย่างเช่น วาย เอส แอล และร้านที่มีชื่อเสียงอื่นๆมากมายเต็มไปหมดเลยครับ ใครเป็นสาย Luxury Brand ต้องมาเดินที่ถนนเส้นนี้ครับ ถูกใจแน่นอน
ทุกคนฮะ ตอนนี้เติ้ลก็อยู่ที่ถนนถนนหนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นถนนที่มีชื่อเสียงเหมือนกันของเมือง Düsseldorf ชื่อว่าถนน Königsallee นะครับ ซึ่งตัวถนนตัวเนี้ยเขาจะเป็นจุดที่มีร้าน Luxury Brand ทุกยี่ห้อเลยนะ ตั้งอยู่ตรงนี้หมดเลย ทั้ง Gucci Prada Hermes Tiffany and Co Dior หรือ Vuitton นะครับ Fendi ตรงนี้อยู่ตรงนี้หมดเลย เดี๋ยวเติ้ลแพนกล้องไปให้ดูอีกทีหนึ่งนะ คือทั้งถนนทั้งเส้นเนี่ยเป็นถนน Luxury Brand หมดเลย ตอนนี้เติ้ลก็อยู่ที่ตรงจุด shopping street ของเมือง Düsseldorf นะฮะทุกคน ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับตัว จุดกลางเมืองนั่นแหละนะฮะ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันว่าตรงถนนช้อปปิ้งเส้นนี้มีอะไรให้เราดูบ้างนะครับ หรือว่ามีร้านอะไรบ้างนะ
สำหรับในบริเวณย่านการค้าของเมือง Düsseldorf นะครับ จริงๆก็ถือว่าเป็นบริเวณที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ แล้วก็มีร้านค้าทุกแบบทุกสไตล์เลย ยกตัวอย่างร้านนี้ทุกคนเป็นร้านขายของเล่นนะ ซึ่งเติ้ลหลงเข้ามาในร้านเนี้ยโดยที่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ ก็ไปเจอกับของเล่นทั้งของเล่นที่เป็นของเล่นใหม่ ของเล่นที่เป็นของเล่นเก่านะครับหรือแม้แต่ว่าของสะสมต่างๆเนี่ยที่น่าสนใจเนี่ยเยอะแยะมากเลย ยกตัวอย่างมุมนี้นะครับก็เป็นเครื่องเล่นเกมคอนโซลนะครับ มีตั้งแต่รุ่น ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วเลยนะทุกคน ตังในกระเป๋าตังเติ้ลเนี่ยคือสั่นและลิกมากเลยนะ เพราะว่าของพวกนี้เป็นของที่ที่ถูกใจเติ้ลมากๆเลยนะครับ ถ้า ทุกคนได้สังเกตได้ติดตามตัววิดีโอเก่าเติ้ลจะรู้ว่าเติ้ลชอบเล่นเกมมากเลยนะ
โอเคทุกคนเมื่อสักครู่เข้าไปในร้านขายของเล่นนะครับผมเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในอีกโลกหนึ่งเลยนะ มีของเล่นที่เรารู้จักตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆเลยนะ แล้วก็มีทั้งแผ่นเกมเครื่องเกมสมัยแบบ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วด้วยนะฮะ ก็ใครสนใจ ใครสนใจอยากจะตามมานะครับ ร้าน อยู่ร้านตรงนี้เลย นะครับ เดี๋ยวถ่ายหน้าร้านให้ดู
หลังจากนั้นครับเราก็พากันเดินต่อเข้าไปในตัวตลาดนะครับทุกคนซึ่งจริงๆในตัวตลาดเนี่ยเขาก็อย่างที่บอกคือร้านค้าเยอะมากๆและนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังมีในส่วนของตัวร้านอาหารที่เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ตัวอาหารเนี่ยก็มีแทบจะทุกแนวทุกแบบเลยนะครับสำหรับตัวนี้ครับผมก็เป็นตัว Rathaus นะครับหรือว่าเป็นตัวประมาณว่าอาคารอำเภอเมืองนะครับ ซึ่งก็เป็นอาคารเก่านะครับแล้วก็สวยงามมากๆเลยคนมายืนถ่ายรูปกันตรงจุดนี้เยอะแยะเหมือนกันนะครับ
นั่นก็เป็นในส่วนของตัวตลาดนะครับ ทุกคนก็ถือว่าเป็นตลาดที่ค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันนะ มีทั้งร้านรวงให้เราช้อปปิ้งซื้อของนะครับผมรวมไปถึงพวกร้านอาหารก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลย แล้วก็มีตัวจุดที่เป็นสถานที่พักผ่อน เอ่อของคนที่มาเดินนะครับ หรือว่าคนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ก็มีที่ให้นั่งเล่นเยอะอยู่เหมือนกัน สำหรับที่ในตัวเมือง Düsseldorf นะฮะทุกคนเขาก็จะมีตัวสวนสาธารณะประจำเมืองนะครับขนาดใหญ่ตั้งอยู่ตรงกลางเมืองเลย ชื่อว่าสวน Hofgarten นะครับซึ่งเดี๋ยวต้นจะพาทุกคนไปเดินเล่นกันที่นั่นนะครับผม
อย่างที่บอกนะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ Hofgarten ครับ ซึ่งตัว Hofgarten เนี่ยเป็นสวนกลางเมืองที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานมากมายเลยนะครับ ซึ่งตัวสวนตัวนี้นะครับเขาจะตั้งอยู่ที่ใจกลางเมือง Düsseldorf เลย ครอบคลุมพื้นที่ระหว่างถนนจาคอบบิสตราเซอร์และไฮริชไฮเนอร์อัลเล่นะครับ ซึ่งเป็นย่านใกล้กับย่านเมืองเก่านั่นเองครับ โดยตัวสวนนะครับมีพื้นที่โดยรวมอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด เฮกตาร์นะครับ หรือถ้าตีเป็นตารางเมตรก็คือ สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ตารางเมตร ซึ่งใหญ่มากๆเลยนะทุกคน ตัวสวนนะครับได้มีการก่อตั้งขึ้นในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า ถือว่าเป็นสวนสาธารณะแห่งแรกของประเทศเยอรมนีด้วยนะ ลักษณะเด่นนะครับเขาจะเป็นการผสมผสานระหว่างสไตล์สวนบาโรกและก็สวนแบบอังกฤษ มีต้นไม้ใหญ่หลายร้อยต้น มีสระน้ำ สนามหญ้า และก็ประติมากรรมต่างๆนะครับ ประดับตกแต่งทั่วไปตามสวนเลยครับ กิจกรรมที่มีอยู่ในสวนนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมเช่น เหมาะสำหรับการเดินเล่น การพักผ่อน ปิกนิก หรือว่าพาเด็กๆมาเล่นที่สนามเด็กเล่นครับผม
นั่นก็คือในส่วนของตัว Hofpark นะครับทุกคนใหญ่มาก จะบอกว่าอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็เติ้ลกับอเล็กสองคนเนี่ยยังเดินไปไม่ครบ กับ ขนาดความกว้างขวางของสวนตัวนี้เลย แต่ว่าตอนนี้เหนื่อยเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ แดดก็เริ่มอุ่นๆร้อนๆแล้วนะ จริงๆเดินตอนนี้ก็มีมีตัวเหงื่อไหลแล้วด้วยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าเดี๋ยวเติ้ลจะพาไปที่ไหนกันต่อนะครับ
หลังจากที่เดินเล่นที่สวนเรียบร้อยแล้วนะครับ อากาศเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะร้อนมากๆเลยนะทุกคน เติ้ลกับอเล็กก็เลยตัดสินใจไปนั่งคาเฟ่กัน หาอะไรเย็นๆดื่มนะครับผม
โอเคทุกคนนั่นก็เป็น คลิปหนึ่งวันที่ Düsseldorf ของเรานะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบตัวคลิปวิดีโอกันนะ แล้วก็ถ้าชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้นการเล็กของ ตัวไปพักผ่อนกันก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
Tschüssle.